เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายขณะนี้ อาตมาภาพอยู่ที่ประเทศ เนเธอร์แลนด์ หรือฮอลันดาที่คนไทยรู้จักมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามีความสัมพันธ์กันมา 415 ปี มาวันนี้ มาฉลองโบสถ์วัดพุทธวิหารอนุสรณ์ มิตรสัมพันธ์ 415 ปี คือ 2147 เราทั้งหลายก็คงจะ ปลื้มปิติยินดีว่ามีคนไทยมาที่นี่ มากถึง 3,000 คนพระ 300 รูป เมื่อมีโอกาสอาตมาภาพก็อยากจะ มาชมพิพิธภัณฑ์ มาริเชส ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงอยู่ด้านหน้าของ Parliament ของ ฮอลแลนด์ไปกรุงปรากไปเยี่ยมลูกศิษย์ ท่านที่ปรึกษาท่านทูต คือท่านวิทยาทิพย์ลูกชายของท่านพลเอกวิชิตยาทิพย์ อาตมาภาพมาที่นี่มีความรู้สึก อย่างเดียวที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ เคยปกครองเกาะชวา เคยทำการค้ากับประเทศไทย ในยุคสมัย กรุงศรีอยุธยามาแล้ว ฉะนั้นหมู่บ้านฮอลันดา หมู่บ้านญี่ปุ่น หมู่บ้านโปรตุเกส เราจะเห็นว่ามีความเชี่ยวชาญในด้านการค้าการเดินเรือ เพราะประเทศนี้อยู่ติดทะเล เขาก็จะมีความเชี่ยวชาญในการเดินเรือ แล้วก็ไปแสวงหา ข้าวปลาอาหารเพชรนิลจินดา พืชพันธุ์ธัญญาหารมา ค้าขายในยุโรป เป็นประเทศแรกๆที่เกี่ยวโยงกับประเทศไทยของเรา มาวันนี้ เราก็จะได้ไปดู ภาพเขียน ในมุมมองต่างๆที่ คนที่นี่เขียนเอาไว้เมื่อ 600 ปี 500 ปี 400 ปีที่แล้ว เกี่ยวข้องกับ ภาพ กรุงศรีอยุธยาก็มี แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปไรมิวเซียมนะไรมิวเซียมประเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนี้ก็จะไป อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ภาคภูมิใจว่า มิตรสัมพันธ์ 415 ปีที่ผ่านมานั้น เป็นมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่มากระหว่าง ชาวฮอลันดากับคนไทย คนที่นี่รักคนไทย มีความผูกพันกับคนไทย มีสัมพันธไมตรีที่ดียิ่ง กับคนไทยวัฒนธรรมไทยเปิดโอกาสให้สร้างโบสถ์ศิลปะไทย อยู่กลางสวนสาธารณะได้ อย่างน่าอัศจรรย์มาก เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนไทย คนฮอลแลนด์ฮอลันดา หรือคนดัตช์ ก็จะมีความรู้สึกว่าเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเผื่อแผ่ ให้กับพวกเราได้อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญขอให้มิตรภาพระหว่างชาวฮอลแลนด์ ชาวดัตช์ ชาวฮอลันดากับชาวไทยของเราจงยั่งยืนมั่นคงตลอดไป ขอเจริญพร